ค่ะสวัสดีค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะครูกุ๊กกำลังทำ ห่อหมกปลีใส่หมูนะคะตอนนี้ก็คือรองด้วยใบหม่อนนะคะ รองห่อหมกด้วยใบหม่อน นี่ค่ะ ห่อหมกที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยนะคะใส่ลูกโดดเข้าไปให้เขาด้วย เป็นอาชีพเดิมนะคะคุณแม่พาทำตั้งแต่สมัย ยังเด็กอยู่นะคะเรียนอยู่ม.3 ป.6 นะคะป.6 ก็คุณแม่ก็พาทำแล้วนะคะห่อหมก เมื่อก่อนคุณแม่พา ทำกับข้าวขายด้วยค่ะ นี่ค่ะ ห่อหมกของครูกุ๊ก แซ่บเวอร์ที่สุดเลยนะคะขอบอก นะ นี่ค่ะคือหน้าตาของห่อหมกของครูกุ๊กนะคะห่อหมกหมู ขายอยู่ที่ห่อหมกละ20 บาทนะคะดูตรงนี้นะดูตรงนี้ค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะเอาไป นึ่งนะคะเชิญนะคะติดตามเลยนะคะห่อหมกละ20 บาทใครสนใจทักแชทสั่งมาได้เลยนะคะห่อหมกหมูใส่หัวปลีนะคะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะสวัสดีค่ะ